สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 ลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และด้านตะวันตกของประเทศไทย ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและอ่าวไทยนะคะ ลักษณะเช่นนี้นะคะ จะทำให้บริเวณประเทศไทย ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง กับมีฝนตกหนักในทางภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ และในวันนี้นะคะ เมื่อเวลาตี 4นะคะ ภาพวิเคราะห์จากดาวเทียมนะคะ มีการตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก มุกดาหาร อุบลราชธานี ตราด และสตูล ต่อไปนะคะก็จะเป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ ไปจนถึง 6 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคอีสานเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น เลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 22-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประจำวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 ที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ